Stop Loss จุดลงทางในตลาดหุ้นนะคะ กลับสู่ช่วงที่ 2 ค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันนะคะ ตอนนี้อยู่ในรายการกับคุณเผดิมภพนะคะ สัญลักษณ์ของกระทิงคือตลาดหุ้นขึ้น
ครับ
สัญลักษณ์ของหมีคือตลาดหุ้นลงค่ะ คุณเผดิมภพคะ
ครับ
วันนี้คุณเผดิมภพบอกว่าอยู่ตรงกลางพอดีเลย ดูแล้วไม่น่าจะไปไหนได้ไกลอย่างนั้นเหรอคะ
ฮะตรงกลางแต่เอียงไปทางนู้นหน่อย
เอียงมาทางนี้หน่อยใช่ไหมคะ
<laughs> นะครับก็คือว่าณวันนี้สถานการณ์มันคือสภาพคล่องนะเงินมันค่อนข้างจะเข้ามาในตลาดหุ้นเอเชียโดยเฉพาะถ้าสังเกตว่าประเทศไหนมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับตลาดหุ้นประเทศนั้นจะปรับตัวสูงขึ้นอย่างเช่นวันนี้ฮั่งเส็งฮ่องกงบวกค่อนข้างเยอะนะฮะประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1% กว่าแสดงว่าทุกคนให้ความสำคัญกับประเทศจีนนะครับว่าจะมีมาตรการกระตุ้นออกมานะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญทำให้ตลาดหุ้นในช่วงนี้ทิศทางทั้งอเมริกาเองทั้งยูโรโซนแล้วก็ในเอเชียวันนี้ปรับตัวขึ้นด้วยข่าวของประเทศจีนนะครับ
อืม ค่ะเป็นข่าวดีแสดงว่าบ้านเรานี่ดูเหมือนยังไม่ขึ้นแรงเหมือนกำลังรออะไรปลดล็อกอยู่หรือเปล่าคะ
ครับผมก็ประเด็นทางการเมืองผมถือว่าก็สำคัญมากนะครับแต่หลายคนบอกว่าไม่ค่อยอยากจะสังเกตไหมฮะว่ามีประเด็นทางการเมือง
ค่ะ
แต่ว่าหุ้นยังขึ้น แสดงว่าเหมือนกับว่าณวันนี้ความสำคัญของการเมืองเนี่ยมันเริ่มจะลดน้อยถอยลง
อืม ค่ะ
นะครับยกเว้นโอเคว่าจะเกิดความรุนแรงนะแต่ถ้าเกิดการแบบเนี้ยโอเคชุมนุมกันไปชุมนุมกันมาโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาสุดท้ายก็คือว่าณวันนี้แค่ครึ่งปีแรกเราอาจเห็นหุ้นไทยปรับตัวได้
ค่ะ
นะครับแต่ครึ่งปีหลังถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ ผมคิดว่าประเด็นเรื่องของการเมืองจะมีความสำคัญที่มากขึ้นกว่าแต่ก่อน ณวันนี้การเมืองก็เป็นสิ่งที่ผมมองว่าณวันนี้จนถึงจบมิถุนาเนี่ย
อืม
ความสำคัญอาจจะไม่มีไม่มากครับ
อาจจะมีไม่มากนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ดูเหมือนว่าต่างประเทศก็สัญญาณหุ้นดีเหมือนกัน
ครับ ครับผม
นะคะส่วนบ้านเราตอนนี้ฟันโฟที่จะช่วยดันดัชนีเป็นยังไงบ้างคะต่างชาติเขากลับมาจริงหรือยังคะ
ครับผมต่างชาติถามว่ากลับมาจริงหรือยังนะครับเมื่อปีที่แล้วก็ขายไปเป็นหลักแสนล้าน
ค่ะ หลักแสนล้าน
นะครับตอนนี้ก็ประมาณสัก 20,000 กว่าล้านที่เป็นการซื้อสุทธิ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าฟันโฟจะปรับตัวขึ้นได้ไหมคือเนื่องจากว่าณวันนี้สังเกตไหมครับว่าหุ้นขนาดใหญ่ในบ้านเรา ขนาดใหญ่คือหมายความว่าถ้าเงินมันมาเนี่ยไม่รู้จะไปไหนไปอเมริกาก็เริ่มจะแพง
ค่ะ
ยูโรโซนก็แพงจีนในภาพของเศรษฐกิจก็ชะลอตัวนะครับทางญี่ปุ่นเองณวันนี้ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการปรับขึ้นแวตนะครับจาก 5% เป็น 8% เนี่ยคนมองว่าญี่ปุ่นก็ชะลอตัวเหมือนกันก็อาจทำให้เม็ดเงินนั้นโยกเข้ามาที่ในตลาดหุ้นทางอาเซียน
ค่ะ
นะครับณแบบนี้ก็คือว่าฟันโฟสำคัญพอสมควรแล้วก็ภาพของตัวหุ้นขนาดใหญ่ที่เมื่อสักครู่นี้บอกเนี่ยคือธนาคารคือพลังงานและปิโตรเคมีเนี่ยจะสังเกตว่า ราคาก็คือ PE Price per book หรือ Dividend Yield เนี่ยมันดีกว่าภูมิภาค
ค่ะ
ดีคือ PE Price book มันต่ำกว่าภูมิภาคนะครับ Yield สูงกว่าภูมิภาค
โอ้โหดูแล้วดึงดูดนะคะ
ไอ้อย่างเงี้ยคือ อยากเข้านะครับจริงๆแล้วถ้าเผื่อสถานการณ์การเมืองของไทยไม่ใช่แบบนี้นะฮะหุ้นไทยอาจจะไป
ค่ะ
1,500 แล้ว
โอ้โห
ใน วันนี้ 1,500 หรือ 1,550 ไปเรียบร้อยแล้วหุ้นขนาดใหญ่มันเหมือนกับว่ารอ คนเข้ามาซื้อ
รอต่างชาติเข้ามาซื้อด้วย
คนไทยเองก็ซื้อนะฮะ
คนไทยเองก็ซื้อ
ว่ากลุ่มพลังงานกับกลุ่มตัวธนาคารพาณิชย์เนี่ยจะสังเกตว่าพอเริ่มมีข่าวซึมๆอย่างวันนี้แบงก์เริ่มติด
ค่ะ
top 10 หลายตัว
ใช่ค่ะ
นะครับพลังงานปิโตรเคมีก็เริ่มเข้ามาใน top 10 หรือ top 20
ค่ะ แสดงว่าเป็นสัญญาณที่ดีใช่ไหมคะ
มันดีแบบ fund flow ไงฮะ
ดีแบบฟันโฟ
มันดีแบบในเรื่องของตัวไม่ได้ fundamental ไม่ใช่ของพื้นฐานนะครับเพราะผมพื้นฐานเนี่ยณตอนนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเราแยกกลุ่มที่ไม่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
external play ก็คือพลังงานปิโตรเคมีหรือกลุ่มส่งออกเนี่ยกลุ่มที่เกี่ยวข้องกันในประเทศเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงเหนื่อยไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่นะฮะเหนื่อยคือหมายความว่าณวันนี้คือถ้าดูภาคการบริโภคนะครับเมื่อวานนี้ธนาคารประเทศไทยก็มีการประกาศตัวเลขการบริโภคเดือนกุมภาพันธ์ล่าสุดนะฮะติดลบ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
2.5% นะฮะเดิมก่อนหน้าติดลบ 1.5 มา 2.5 ก็ติดลบเพิ่มขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ภาคของการผลิตจากเดิม 8.6% เดือนมกราคมมาเหลือมาเป็นติดลบ 7.6% สังเกตว่าทั้งภาคการผลิตภาคการบริโภคนี่คือในประเทศ
ค่ะ
อิงกับการเมืองชัดๆ
อืม
อิงการเมืองในประเทศชัดๆนะณวันนี้ถ้าคุณยังไม่มีความมั่นใจว่าการเมืองจะจบเมื่อไหร่ ซึ่งผมคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจบเมื่อไหร่
ค่ะ
จะจบเป็นครึ่งปีหลังหรือปีหน้าหรือปีนู้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันณวันนี้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคเกี่ยวกับการลงทุนในประเทศผมคิดว่ามีความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในทางกลับกันหุ้นที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศผมคิดว่ามีความเสี่ยงที่น้อยกว่านะครับหรือถ้าจะไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับแต่ว่าเป็นภาพของการลงทุนที่ณวันนี้คือต้องแยกแยะออกจากกันครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าจะต้องมีการปรับกำหนดกลยุทธ์ไปลงทุนหุ้นที่อาจจะมีแรงขับเคลื่อน อย่างเช่น
ครับ
กลุ่มของ domestic play ภายในประเทศเราอาจจะเว้นไปก่อนรอก่อน แต่ว่าในกลุ่มของต่างประเทศเราอาจจะเลือกลงทุนได้แบบนั้นใช่ไหมคะ
คือในประเทศอาจจะเลือกบางกลุ่มบางตัวที่เขาอยู่ได้ของตัวเอง
อ่า
<laughs> มันอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือส่งออกนะครับซึ่งเมื่อกี้บอกว่าตัวเลข GDP ปรับลดลงก็จริงการบริโภคการลงทุนลดลงก็จริงนะครับแต่ว่าภาคของการส่งออกปีนี้ทุกคนมองคล้ายกันนะครับว่าปีนี้ยังโตขึ้น 5%
ค่ะ ยังโตขึ้น 5% แต่ปีที่แล้วฐานต่ำนะคะ
ก็ใช่ไงฮะ <laughs> ฐานต่ำเพราะว่าเศรษฐกิจของโลกชะลอตัวแต่ปีนี้เศรษฐกิจโลกมีการฟื้นตัวนะครับก็แสดงว่าในภาพของการส่งออกของไทยก็น่าจะดีขึ้นถ้าเทียบกับตัวกลุ่มอื่นๆครับ
<laughs> ค่ะ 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 อย่างนี้เองถ้ามาดูตัวเลขในกรอบของดัชนีกันก่อนกับการกำหนดกลยุทธ์นะคะคุณเดิมพบคะนักลงทุนควรจะต้องทำยังไงดีคะโดยเฉพาะคนที่มีหุ้นอยู่แล้วคนที่ไม่มีหุ้นเอายังไงคะตอนนี้เซ็ตเหมือนจะขึ้นหรือจะลงก็เดาไม่ถูกเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ ก็ดูตรงจุดสูงสุดเดิมนะครับที่ประมาณ
ค่ะ
1,382 จุดนะครับโดยประมาณ
ค่ะก็เหลืออีกประมาณสัก5จุด
4-5 จุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าตรงนั้นจะผ่านได้หรือเปล่าถ้าผ่านไปได้
4-5 จุด ค่ะ
1,400 จุดจะเป็นจุดต้านถัดไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าลงมาขาลงนะครับคือณวันนี้สิ่งที่ดีของเรียกว่าเทคนิคกับ fund flow มันคล้ายกัน
คือ
คือเทคนิคเป็น buy ฮะ
ค่ะ
buy คือหมายความว่าเป็นการเส้นค่าและเส้นราคาเนี่ยตัดเส้นค่าเฉลี่ย200 วัน คือปกติแล้วถ้าเหนือ200 วันแสดงว่า pattern ระยะยาวต้องดี
ค่ะ
ตรง200วันอยู่ที่ 1368 นั้นกรอบการเคลื่อนไหวคือ
1368 ค่ะ
1368 เป็นแนวรับ 1382 เป็นแนวต้าน
ค่ะ
ซึ่ง 1368 เนี่ยมันตรงกับ P forward ตรง 13 เท่าพอดีเหมือนกัน
โอ
นะฮะ13
้
เท่าพอดีงั้นแสดงว่าต้องยืนให้ได้เอาง่ายๆถ้ายืนได้ก็ประมาณ
ค่ะ
1,400 อาจจะเห็น นะครับงั้นก็การเลือกหุ้นเลือกตัวผมคิดว่าก็สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันแต่ณวันนี้อยากให้ดูนะครับว่าต่างชาติยังซื้อสุทธิต่อเนื่องหรือเปล่า
ค่ะ
นะถ้าวันนี้ยังซื้อหลังจากที่เมื่อวานนี้ปิด Windows Dressing ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับวันนี้ถ้าซื้อต่อก็เชื่อว่า fund flow ที่เมื่อกี้บอกไป
ค่ะ
จะเริ่มไหลเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ค่ะเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเอากลยุทธ์ในการลงทุนกันเลยนะคะกลุ่มที่ถือหุ้นอยู่แล้วโฮหุ้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ธนาคารหรือว่ามีหุ้นอยู่ในพอร์ตตอนนี้กำไรอยู่ถือต่อไปได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ คือถ้ากำไรก็คือ take profit ครับ
Take profit เหรอคะ
คือขายทำกำไรระยะสั้นนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อโอเคว่าขายไปเรียบร้อยแล้วไปใกล้โดยเฉพาะประมาณ
ค่ะ
1,382 นะครับเมื่อสักครู่ที่บอกนะขายไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะซื้อเพิ่มเนี่ยผมคิดว่าต้องทำใจไว้นิดนึงก็คือว่ามีโอกาสที่จะต้องทำ stop loss นะตรงกับชื่อรายการเลย
อืม ค่ะ
stop loss แต่ stop loss อาจจะความหมายคนละความหมายคือต้องยอมตัดขาดทุนเพราะตอนนี้มีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งถ้าเผื่อเลือกได้ก็ของหนึ่งก็คือหุ้นส่งออก
ค่ะ ค่ะ อ่า
เพราะตอนนี้ในภาพของการบริโภคของคนอเมริกา
ค่ะ
ความมั่นใจของผู้บริโภคของคนอเมริกาดีขึ้น
ค่ะ
ยูโรโซนก็ดีขึ้นแสดงว่าอยากจะซื้อของ
ค่ะ อยากจะซื้อของแบบนี้หุ้นกลุ่มส่งออกก็น่าจะมีอานิสงส์ที่ดี
ส่งออก คืออาหารอาจจะไม่ค่อยขึ้นมากเท่าไหร่แล้วขึ้นมาเยอะแล้วผมมองว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ยังขึ้นต่อ
ค่ะ ตัวไหนบ้างคะที่ดูแล้วมีแนวโน้มดี
ก็ ถ้าชอบก็คือตัว KCE กับ HANA
ค่ะ KCE
ทั้งสองตัวนะครับธีมเรื่องของการส่งออกนะฮะหลายคนบอกว่าโอ้โหขึ้นมาเยอะแล้วทำ new high ตลอดเลย
ค่ะ
ยิ่ง high ยิ่งไม่กล้าซื้อฮะแต่ผมบอกว่ายิ่งสูงสุดก็ต้องยิ่งกล้าซื้อนิดหนึ่งนะแต่ซื้อบนที่บอกว่ามันพร้อมที่จะลงนะฮะนะคือตอนนี้เล่นหนักของการ
นั่นน่ะสิคะ KCE ขึ้นมา ค่ะ ค่ะ
trading มากกว่าหรือว่าถ้าเผื่อชอบหุ้นที่อยู่ข้างล่างเมื่อกี้คือหุ้นอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ
หุ้นอยู่ข้างบนแต่ซื้อได้เหมือนกันอาจจะต้องตั้งจุด stop loss แบบนั้นนะคะทั้งสองตัวขึ้นมาเยอะแล้วพอสมควร่
ครับผม ใช่แต ถ้าเป็นหุ้นที่อยู่ข้างล่างก็คือณวันนี้ผมมองว่าภาคการผลิตที่ดีขึ้นภาคการบริโภคที่ดีขึ้นของทางฝั่งของอเมริกายูโรโซนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็คาดว่าจีนจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็เชื่อว่าราคาปิโตรเคมี
ค่ะ
ส่วนต่างหรือว่า spread ของปิโตรเคมีควรจะปรับตัวขึ้นได้ดี
ค่ะ
นะครับรวมไปถึงถ้าจีนมีมาตรการกระตุ้นการบริโภคของกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ commodity ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ
นะครับก็ชอบหุ้นของ PTTGC แล้วก็ IRPC
PTTGC IRPC ด้วย
นะครับอันนี้คือหุ้นที่แบบว่าไม่ค่อยได้ขึ้นที่ผ่านมาคือขึ้นน้อยกว่าชาวบ้านเขา
นะคะ แต่2 ตัวนั้นขึ้นไปแล้ว
ครับ
ค่ะแต่2ตัวนี้ยังไม่ขึ้น
ครับผม
นะคะจังหวะการซื้อค่ะคุณเดิมพบหลายคนก็สงสัยนะว่าจะต้องรอเซ็ตย่อก่อนไหมคะ
ครับ ครับผมคือถ้าเผื่อในของณวันนี้ผมมองว่า
ค่ะ
หลายคนบอกว่าอยากให้เซ็ตย่อ 1,368 คือ200 วันเนี่ย
ค่ะ
ไม่ย่อสักทีหนึ่งนะครับก็รอดูวันนี้ช่วงภาคบ่ายนะครับถ้าไม่มีการย่อผมคิดว่าก็ซื้อได้เลย
ซื้อได้เลย
นะครับแต่ว่า
ค่ะ
1,382 1,400 จุดก็ ระวัดระวังนิดนึงนะครับก็ตรงก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าอาจจะมีการแรง
ค่ะ
take profit ในช่วงของสั้นๆครับ
ค่ะอาจจะมีการลงทุนเป็นกรอบไปก็ได้
ครับ
นะคะแล้วก็ดูแนวโน้มการเติบโตของหุ้นเอามาดูในกลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ส่งออกกันบ้างนะความผันผวนของค่าเงินอันนี้นี่ยังมันกระทบอยู่ไหมคะหรือว่าดูแล้วก็ไม่น่าจะเท่าไหร่
ครับ คือณวันนี้คือสิ่งที่ มีความกังวลกับส่งออกคนก็มองว่าถ้าเงินบาทแข็งค่าขึ้นจะเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
คือณวันนี้นะครับเนื่องจากว่าการประมาณการคือภาพของตัวเงินบาทเนี่ยควรจะแข็งค่าแล้ว
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้บอกคืออเมริกาที่มีมาตรการกระตุ้นของไทยมาตรการกระตุ้นคงน้อยมากหรือแทบไม่มีเลย
ต้องรอรัฐบาลใหม่ก่อนหรือเปล่าคะ
รัฐบาลเก่าก็บอกว่าขอให้เอาตัวเองเอารอดก่อน อันนี้จะมากระตุ้นใครเนี่ยขอไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็คือว่าในภาพแบบนี้ก็แสดงว่า
ค่ะ
เงินดอลลาร์สหรัฐควรจะอ่อนค่า
ค่ะ
เงินบาทไม่ได้บอกว่าแข็งค่าคือถ้าแบบของไทยเนี่ยเศรษฐกิจดีนะสมมตินะแล้วมีการเมืองเราดีเนี่ยเงินบาทจะแข็งขึ้นกว่านี้
อืม
อันนี้เงินบาทก็อยู่ตรงเนี้ยไม่ได้แข็งค่าขึ้นอะไรมากแต่ว่าในเชิงของโมเมนตัมก็คือว่ามองภาพคือเงินดอลลาร์ควรอ่อนค่า
ค่ะ
เงินเม็ดเงินก็ควรจะเข้ามานะณวันนี้คือสิ่งที่กังวลคือว่าเงินบาทจะแข็งค่าหรืออ่อนค่าเนี่ยผลกระทบกับหุ้นในกลุ่มส่งออกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมมองว่าณวันนี้มีไม่มากแต่ผมให้น้ำหนักในเรื่องของภาคการบริโภค
ค่ะ ค่ะ
ของคนอเมริกายูโรโซนนะครับหรือภาคการผลิตของทั้งสองประเทศนี้ที่เริ่มปรับตัวขึ้นได้ดีอันก็อาจจะมีการนำเข้าของธุรกิจทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มขึ้นนะก็เลยเป็นหุ้นที่อุตสาหกรรมที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับรวมไปถึงถ้าดูล่าสุดนะครับตัวเลขยืนยันก็คือตัวเลขของดัชนีความเชื่อมั่นของภาคเศรษฐกิจของยูโรโซน
อืม ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีการปรับตัวขึ้นแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 54 ปีนี้ปี
ค่ะ
57 นะก็2ปีกว่าแล้วที่หมายความว่าทำ
ค่ะ
new high ไปก็แสดงว่าคนยุโรปอยากจะผลิตเต็มที่แล้ว
โอ้โห
อยากจะผลิตอยากจะมีความ ลงทุนอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะครับงั้นณวันนี้ก็คือภาพของการส่งออกโดยเฉพาะผมมุ่งเน้นไปที่ยูโรโซนเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าจะเริ่มปรับตัวแต่ว่าความกังวลเกี่ยวกับรัสเซียจะโดนคว่ำบาตร
อืม
จังหวะไหนถ้ามีข่าวตรงนี้นะในความเสี่ยงของมันแล้วถ้ามีข่าวตรงนี้มานั่นคือจังหวะในการซื้อ
จะกระทบไหมคะ ถ้าเซ็ตปรับฐานแรงๆหรือว่า
ด้วยข่าวรัสเซียนะ
รัสเซียนะไม่ใช่ข่าวอื่นนะคะ
ครับผมถ้าข่าวรัสเซียคือหมายว่ารัสเซียบอกว่าโอเคว่าจะมีการคว่ำบาตรรัสเซียราคาหุ้นมันควรจะตกถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พอตกปุ๊บนะเป็นจังหวะในการซื้อเพราะผมเชื่อว่าในเรื่องของความเชื่อมั่นของภาคเศรษฐกิจของคนยุโรปเริ่มปรับตัวได้ดีแล้วครับ
อืม ค่ะถึงแม้ว่าเขาจะคว่ำบาตรกันจริงก็ไม่เป็นไรก็ซื้อได้
ครับ แต่คว่ำบาตรจริงๆก็มีผล
ค่ะ
ในคำว่ามีผลในเชิงของระยะสั้นๆนะครับแต่ณวันนี้คือเนื่องจากว่าที่ผ่านมาคือฐานของภาคการผลิตภาคของเศรษฐกิจของยูโรโซนเนี่ยมันอยู่ข้างล่างไงฮะ
ระยะสั้นๆค่ะ ค่ะ
แล้วก็รัฐบาลในไม่ธนาคารกลางยุโรปคือ ECB
ค่ะ
พร้อมทุกเมื่อที่จะมีมาตรการกระตุ้น
ค่ะ
ณแบบนี้ก็คือมองภาพก็คือว่า จุดในเรื่องของตัวส่งออกไปที่ยูโรโซน
ค่ะ
ดูน่าสนใจนะครับณวันนี้คือแต่ว่าใช้คำว่าแต่ว่า
ค่ะ
ราคาหุ้นมันขึ้นไปเยอะเนี่ย ผมก็เลยมองเป็นความเสี่ยงไปหาหุ้นที่แบบว่าเพิ่งจะเริ่มขึ้นดีไหม
ที่อาจจะ laggard อยู่อย่างตัว PTTGC หรือว่า IRPC ก็แนะนำด้วยเช่นกัน
ใช่ใช่นะครับหรือแม้แต่หุ้นของบ้านปูที่วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับประเด็นทางหงสานะครับที่เขาอาจจะเริ่มมีการผลิต
ค่ะ ค่ะ
ไฟฟ้านะครับในช่วงของปี
ค่ะ
เดือนหน้าจะมีการทดลองใช้นะครับแล้วก็ปี 58 จะเริ่มมีการผลิตเข้ามาแล้วก็นำเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับณวันนี้หุ้นที่กองอยู่ข้างล่างเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะมีโมเมนตัมในเชิงของภาพของเศรษฐกิจของอเมริกาของยุโรปที่มีการฟื้นตัวหรือแม้แต่ในประเทศของ
ค่ะ
ตัวญี่ปุ่นเองที่มีการฟื้นตัวครับ
ค่ะ ก็ทยอยสะสมได้นะคะ
ครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะคุณเดิมพบคะตอนนี้ดูภาพตลาดของไทยณดัชนี 1,377 จุดนี่ PE เท่าไหร่คะแล้วก็ทางด้านของธนาคารกสิกรไทยเองมีการคาดการณ์เป้าปีนี้ไงคะตอนนี้
ครับผมคือถ้ามองเป้าเนี่ยครับผมมองว่าก็ประมาณสัก
ค่ะ
1,450 จุด
ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะ
โดยประมาณคือปรับลงจาก 1,550 เป็น
ค่ะ
1,450
1,450 นะคะ
แต่ consensus Bloomberg consensus มองไว้ 1,300 1,500 ต้นๆนะครับมองเนี่ยมองไกลๆสังเกตไหมว่าผมไม่ค่อยอยากจะพูดตัว
ค่ะ
index target เท่าไหร่
ค่ะ
ผมมองว่าบางที index ขึ้นแต่หุ้นเราไม่ขึ้น
อืม
<laughs> นะฮะยกเว้นท่านจะซื้อ SET 50 index future นี่เรื่องหนึ่งนะฮะแต่ถ้ามองเป็นหุ้นรายอุตสาหกรรมเนี่ยผมมองว่าณวันนี้คือภาพของตัวณวันนี้ก็คือประมาณสัก1อาทิตย์2อาทิตย์นะฮะไม่ได้พูดนานนะฮะไม่ได้พูดกันข้ามปี1อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยผมมองว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
external play
ค่ะ
หุ้นในต่างประเทศเนี่ยจะดูหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ external play ก็คือหุ้น commodity สินค้าโภคภัณฑ์หรือหุ้นส่งออกน้ำหนักในการขึ้นเนี่ยผมมองว่าจะมีมากกว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับในประเทศนะครับยกเว้นในอนาคตนะโอเคว่าเราเริ่มเห็นทีท่าว่าการเมืองในประเทศเริ่มสงบเราค่อยโยกมา
ค่ะ ค่ะ
นั้นโยกไปโยกมาโยกไปมา index มันขึ้นเองฮะ
ค่ะ
ขึ้นเองนะครับรวมไปถึงฐานล่างคือกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยเน้นคำว่าเก็งกำไรเมื่อกี้บอกไปว่าธนาคารพาณิชย์ถ้าลงมาธนาคารพาณิชย์จะขึ้นได้เร็วกว่า
ค่ะ อืม
นะครับก็แล้วแต่คนของทุกท่านแล้วกันนะครับ
ค่ะเป็นกลยุทธ์นะคะค่ะก็ครบถ้วนกระบวนการในวันนี้นะคะกับการมองภาพว่าน่าจะมีโอกาสขยับขึ้นไปต่อแนวรับก็ให้ไว้ที่
ครับ
1,368 จุดซึ่งเป็นเส้นค่าเฉลี่ย
ครับ
200 วันนะคะส่วนแนวต้านแรก
ครับ
1,382 จุดในช่วงของวันนี้นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเบรกขึ้นไปได้จริงค่ะโอกาสลุ้นทดสอบ 1,400 ยังพอมีให้เห็นนะคะกลยุทธ์ในการลงทุนแนะนำหุ้นที่อาจจะขึ้นไปแล้วกลุ่มส่งออกก็สามารถซื้อได้แต่ตั้งจุด stop loss ส่วนหุ้นที่อาจจะลงทุนได้แล้วก็ราคายัง laggard อยู่นะคะก็จะเป็นกลุ่มปิโตรเคมี
ครับ
นะคะก็เป็นกลยุทธ์ในการลงทุนจากคุณประเดิมภพสงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยในช่วงเช้านี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณประเดิมภพมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะหมดเวลาของรายการ Stop Loss แล้วนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าจะยังคงเจาะลึกตลาดหุ้นไทยได้3ช่วงเวลานะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันอีกทีในเวลาบ่าย 2 โมงก่อนตลาดเปิดค่ะ